สวัสดีใหม่นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีอีกรอบเพราะว่าเราจะไลฟ์แล้วก็ทำเป็นคลิปไว้เนาะมันจะเก็บไม่ได้นานนะคะ ไม่ใช่มันจะเก็บไม่ได้นานมันจะเก็บไม่ได้เยอะ เราก็ต้องมาทำเป็นประมาณสัก สิบกว่านาทีหรือประมาณยี่สิบนาทีนะคะ นี่อันนี้เรามาเจอ เรามาเจอปัญหาหลังติดลบสิบนะคะ ต้น ต้นวิกเรา ต้นวิกเราเป็นราแล้วนะคะ เป็นบางต้นเนาะอันนี้ก็เก็บออกไม่เป็นไรนะคะ ถึงเขาจะตายก็ปล่อยเขาตายไปเนาะ นี่เลย วันนี้เราจะพามาชมสวนในกรีนเฮาส์ มาชมในกรีนเฮาส์กับมาชมในข้างๆรอบๆบ้านเนาะข้างๆรอบๆข้างๆรอบๆของกรีนเฮาส์เรานะคะ ใครที่ ใครที่ว่างๆก็มาชมตอนนี้หรือใครไม่ว่างก็ติดตามชมคลิปได้นะคะ อันนี้เราจะพาชมรอบๆเนาะ อันนี้คือโอ้ยแดดแดดเข้าตาเรา อันนี้พริก พริกเรายังสวยงามนะคะพริกนี้ที่เราเคยลงคลิปบ่อยๆ ว่าพริกมันจะอยู่ได้จนถึงเดือนธันวานะคะ อันนี้เราลอกแรกเราลอกแรกของหนาวมาลบสี่นะคะ เราถือกล้องดีๆสิ แล้วลอกแรกมาอันนี้คือลบสี่นะคะ อันนี้ลบสี่ยังสวยงามอยู่เนาะแล้วลอกแรกนะคะ นี่คือ ส่วนของเราเวลาพูดไอก็จะออกจากปากเนาะเพราะว่าความหนาวมันมี วันนี้อากาศแดดดีนะคะ คนก็จะเสียงดังหน่อยเนาะ คนก็จะออกข้างนอกเหมือนเรานี่แหละ นี่เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ สวยงามไหมคะพริกเรายังอยู่เนาะอันนี้ที่เราเก็บไว้ให้ดูนะว่าเขาจะว่าเขาจะเหลือ ถ้าเรามาเก็บช่วงนี้เลยก็ได้เก็บเก็บเข้าตู้เย็นเนาะพอแล้วลอกแรกมาเรามาเก็บเข้าตู้เย็นแต่ว่าถ้ามันเยอะเราจะเก็บไม่ทัน เราก็เลยทยอยเก็บไปก่อน อันนี้คือที่เหลือๆนะคะ ที่เหลือๆก็จะค่อยมาเก็บ มาเก็บก็ได้อีกอยู่สองกล่องสามกล่องนะคะ นี่เลยก็จะแสงแดดก็จะสะท้อนสะท้อนหน่อยนะคะ นี่ อันนี้กล้วยเราอยู่กับเราสี่ห้าปีแล้วก็จะทำแบบนี้ไว้เนาะ นี่เลย ทำแบบนี้โคลนต้นเขา ใส่กระถางนะคะ อันนั้นก็ ต่อมาก็จะเป็นผักกาดหินอ่ะแสงก็แล้วแต่ว่า กล้องก็จะจัดให้เราเนาะนี่คือผักกาดหินผักกาดหินหน้านี้กินอร่อยมากนะคะ เหมือนวาซาบิเลย ใครกินวาซาบิรสชาติเป็นยังไงนะ ตอนนี้ต้นผักกาดหินเราก็จะเป็นรสชาติวาซาบิเลยนะคะ นี่อุ้ยหนักมาก เอ้าหนักหนักหนักอะไรไม่รู้ เนี่ย รสชาติวาซาบิเลยนะคะ เมื่อวานก็เด็ดเด็ดเด็ดไปกิน มันอร่อยหน้าหนาววาไอ ผักกาดหินหน้าหนาวอร่อยมากไม่รู้เป็นไร รู้สึกว่ามันมันอร่อยอ่ะ มันกินวาซาบิอ่ะ กินแล้วมันขึ้นขึ้นจมูกแล้วมันเข้ากับหน้าหนาว อันนี้เป็นเมื่อกี้เราเปิดเนาะคลิปที่แล้วเราเปิด เปิดถุง เปิดถุงที่เราครอบเขาไว้เนาะก็จะมีกระถางที่สวย กระถางสวยแล้วกระถางที่เฉานะคะ กระถางนี้เฉาไปหน่อยนึงเนาะ นี่ก็จะเห็นกระถางที่ใบเขาเฉาเฉาไป นี่กระถางเฉาไปหน่อยนึงนะคะโอ้ยเข้ามาคืนขอบคุณนะคะ ใครที่เข้ามา Thank you for visit my channel. Can you leave comment please? ถ้าเป็นคนต่างชาติเนาะก็คอมเมนต์มา หรือเป็นคนภาษาไทยเหมือนเราภาษาอีสานเหมือนเราก็ทักได้นะคะเออ Thank you for watching นะคะ อันนี้เป็นนี่เจอ disease นะคะ นี่เจอ disease ที่ disease ก็จะเป็นแบบนี้เนาะนี่เขาจะเฉานะคะ อันนี้คือเขาจะเฉาเขาจะเฉาเราฉีดเราฉีดยาไอ disease ไปแล้วนิดนึงนะโอ้นี่เออแสงมันชัดๆหน่อย นี่นะคะ อากาศตอนนี้อยู่ที่หนึ่งองศานะคะ ดูสวยๆ ดูรอบๆ สวยๆ อันนี้มัน อันนี้ที่มันไม่เจอ disease เนาะ อ๋อ สวัสดี อันนี้ที่ดูคลิปใช่ไหมคะ พี่ดวงไอตะวันอะไรเนี่ย จำชื่อไม่ได้ จำได้แต่ตะวันตะวัน อันนี้คือเขาเจอไปนิดนึง เจอไปใบสองใบไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็ยังสวยสวยมากด้วย สวยมากสวยกว่าเราอีก <laughs> สวยกว่าเราอีก อันนี้เจอไปแต่ยอด นี่เจอไปแต่ยอดนะคะ อันนี้ที่เราขายกระถางละสิบปอนด์นะคะ ใครสนใจก็ทักเรามาได้นะคะ ปีใหม่เราจะกลับไทยใครจะให้เราหิ้วไปให้ก็บอกนะคะ ใครมาดูคลิปตอนนี้นะโอ๊ยอู้ทำไมอู้พออะไร พอดึงมามันเนี่ย ถ้าอยากให้มันหอมเนี่ยทำอย่างเงี้ย แบบว่าให้มันโดนอากาศกระทบอ่ะ มันเหมือนกับไป mix กับอากาศแล้วมันก็จะกระทบกับจมูกเรา เนี่ย ถ้าเราไม่ดมมันไม่หอมเราดมอย่างเงี้ย ก็เฉยๆ ถ้าไปเดินอย่างเงี้ย พอมันโดนกระทบกระทบไอ้กระทบอากาศปุ๊บ มันมันจะกระชอกมาหาเราเลยอ่ะ เออ อืม หอมหอมหอม ถ้ามันตั้งอยู่เฉยๆของมันหรือมันไม่ขยับอ่ะ มันจะไม่หอม แต่ถ้ามันโดนลมพัดลมอะไรนี่โอ้ยต้นนี้แบบมัน สุดยอดมากเลย เราจะกลับไทยค่ะจะให้เราหิ้วได้นะคะ สองสามต้นได้อยู่ ต้นละประมาณห้าร้อยบาทนะคะ นี่ใครสนใจ นี่ กระชอกแบบนี้หอมมากเลย เราจะเอาต้น เอาจะเอาต้นเฉาๆนี่ <laughs> เราจะเอาต้นตายนี่กลับไปไทยเฮ้ยต้นนี้ดีป่าวะ นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ดีกว่า อันเนี้ย มันเหมือนลุงเขาอยู่บ้านนะ เราไปดูอีกรอบหนึ่งดูซิใครเปิดประตู เดี๋ยวนะคะไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดเราจะวิ่งไปดู เพราะว่าเราจะเอาวิกให้เขา ไลฟ์สดอยู่ก็จะวิ่งไปดูอยู่นะเนี่ย รอเราแป๊บนึงนะ ไปไม่ทันลุงเขา ลุงจะเอาไปวิกต้นวิกไปให้เขา มันถ้าเอาไว้ในบ้านมันจะไม่เฉานะคะ เราเสียเราสงสารวิกจะเอาไปให้เขา จะให้เขาตั้งหลายวันนั่นแหละไม่เจอเขาสักที เขาขับรถออกไปแล้ว เมื่อกี้เห็นก็เปิดแวบๆไม่ทัน แล้วต่อมานะคะ ต่อต่อ อันนี้เป็นต้น อันนี้เป็นแก้ดีซีนะคะ แก้แพ้ แก้แพ้อากาศ ขวดแก้แพ้อากาศนะตัวนี้ภาษาไทย อันนี้เป็นกระถินสเปนนะคะกระถินสเปนนี่คือพอใจมาก เราแค่ แค่ไว้แค่นี้เนาะ เขาทนหมายความว่าเขาทนหนาวระดับหนึ่งเนาะนี่ น่าจะรอดกระถินสเปน ขอบคุณคนที่ส่งมานะคะ ขอบคุณมากๆเลย คนที่ส่งกระถินสเปนมาให้เราเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าเขาจะทนหนาวมันเขาก็เยอะ มันมาจากสเปนเนาะ มันก็ไม่ได้ไกลจากอังกฤษแล้ว นี่ดูแต่ละต้นนะ แข็งแรงมากเลยดูนี่ แข็งแรงจริงๆเลยดูกอเขานะ ดูดูยอดเขาด้วย แข็งแรงมากเลยขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจากใจจริงเลยส่งมาให้ฟรีขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าเขาส่งมาให้เราสองรอบนะเนี่ยคือแบบเรารู้สึกว่า มันอิ่มใจเนาะ สองรอบเพราะรอบแรกเขาส่งมาแล้วเราหาซองไม่เจอซองมันเล็กเขาส่งมาประมาณสิบยี่สิบเม็ดเนาะ ยี่สิบสามสิบเม็ดนี่แหละทีนี้เราหาซองไม่เจอเราก็บอกว่าอู้ไม่ได้ปลูกแล้วนะเพราะว่าหาซองไม่เจอเขาไม่เป็นไรเขาส่งมาอีกรอบนึงให้เยอะกว่าเดิมส่งมาสอง สองห่อ ให้มาสองห่อแล้วก็แถมแตงกวามาให้แตงกวาก็ปลูกได้กินนะคะแถมแตงกวาแถมอะไรมาให้เราอีกโอ้ปลื้มใจดีขอบคุณมากๆนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้เอาอะไรจากเราเลย เจอคนใจดีก็ใจดีจริงๆนะคะ เจอคนที่เขาแบ่งปันเนาะ นี่มีอยู่ห้ากระถางกระถางหนึ่งก็จะมีอยู่สามต้นและมีแต่ต้นสวยๆอันนี้คือกระถินสเปนนะคะอุ้ยนกน้อยนกนก นกน้อยมาหาอะไรนกจ้านกไม่กลัวเราเลยนกมาหากิน อันนี้เป็นผักขะแยงผักขะแยงนี้ก็น่าจะเจอดีซีดไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะคะถ้ารากเขายังอยู่ ถ้ารากเขายังอยู่เขาก็จะขึ้นมาใหม่ถ้ารากไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร แต่ที่น่าปลื้มที่สุดแล้วอยู่รอดปลอดภัยสวยงามมากอีกอันนึงก็คืออันนี้ อันนี้นะคะ อันนี้สวยงามมากเลยเมื่อกี้เราเปิดกล่องเนาะเอ้ยเราเปิดพลาสติกเนาะ นี่คลิปคลิปที่แล้วนะเราเปิดพลาสติกนะคะดูได้ไลฟ์ก่อนเนาะเราจะไลฟ์ไม่ได้นานเราก็เลยทำเป็นสองไลฟ์นะคะ นี่สวยมากเลยลูกก็ยังเหลือมะกรูดก็ยังเหลือสวยงามทนอยู่นะ นี่เราก็จะห่อเขาอีกเนาะอีกรอบนึงเราก็จะห่อแบบนี้เราเข้าใจแล้วเราต้องเอาพลาสติกที่หนา ที่หนาระดับหนึ่งนะคะมาห่อ อันนี้เข้าใจแล้วเพราะว่าไอ้พวกนี้พลาสติกเราบางมาก <laughs> พลาสติกมันบางมากมันไม่มันไม่ได้กันความความหนาวเนาะมันก็เลยโดนไปนิดนึงทั้งทั้งที่ต้นนี้มันทั้งทั้งที่ต้นนี้มันมันไม่น่าจะกระทบกระเทือนมากมากขนาดนี้เนาะนี่ อันนี้โดนนิดนึงอันนี้โดนโดนเยอะเห็นไหม เห็นไหมมันอยู่คนละมุมกัน โอ้ย กระทบ ถ้าอยากหอมนี่เขย่ามันอยู่นี่เขย่ามันอยู่ไกลๆเลยสุดแขนนู่นนะ กลิ่นมันมาถึงเราเลยนะนี่เขย่ามันสุดแขน คือถ้ามันกระทบลมอ่ะมันจะผสมกับอากาศเนาะมันเป็นอะไรก็เนี่ย ใครที่เรียนวิทยาศาสตร์มาใครที่รู้เรื่องพวกนี้เนาะ มาอธิบายเราหน่อยนะคะ ก็จะ ประมาณนี้เนาะหอม หอมมากๆให้ดูต่อนะคะจะเป็นคะน้า ส่วนนี้ก็จะเป็นคะน้าอันนี้อันนี้เป็นใบ โอ้โหนี่ต้องหาผ้าหนาก็เลยนี่ก็ผ้าบางเหมือนกันนี่ผ้าบางก็ยังเฉาไปหน่อยนะ อันนี้ก็คือใบชะพลูเนาะเราต้องมาฉีดดีดีซีดไว้ อันนี้ต้องฉีดยาแก้แพ้แก้แพ้ให้เขา แพ้อากาศ อันนี้คือเลี้ยงให้เขาโตนะมันยังกินไม่กินตอนนี้นะให้เขาโต กินตอนเขาโตโอ้จะหมดแล้ว มันมีอีกขวดนึงเราไปเอามาใหม่นะคะ แต่ที่เหลือๆพวกนี้ไม่เป็นไรพวกนี้เขา จะเป็นจะตายก็ปล่อยเขาไปเลยคะน้าไม่มี เลี้ยงให้เขาต้นใหญ่เขาคราวนี้ก็ให้เขาหักไป แล้วเอาเขาขึ้นมาใหม่แบบไม่มีเชื้อราไม่มีอะไรเราก็กินได้ไอ้พวกที่เขาติดเชื้อราติดอะไรก็นี่หักอย่างเงี้ยเราต้องมาทำเราเด็ดเขาอย่างนี้นะคะแล้วก็ แล้วก็ประคองเขาไว้เขาจะสวยได้กินนะพูดถึงถ้าดูดีๆเขาได้กินนะแต่เราอะไม่ดู <laughs> เราปล่อยทิ้ง มันเยอะเลี้ยงไม่ไหว เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนิดนึงเนาะ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกกลับกล้องก่อนนะคะ ดูข้างนอกนิดนึง ข้างนอกนี้ก็ไปแล้วนะคะไอ้ต้นขึ้นช่ายนี้ไม่ไปหรอกไอ้ต้นพริกนี่ ต้นพริกเพื่อนเขาอยู่ข้างในให้ดู ต้นพริกเพื่อนเขาอยู่ข้างในเนาะอันนี้คือข้างนอกข้างนอกเราปล่อยให้ตายแล้วนะเราเก็บหมดแล้วเราก็ปล่อยให้เขาตายไปแล้วก็เพื่อนเขาอยู่ข้างในนู่นยังสวยเหมือนปกตินะคะถ้าอยู่ในกรีนเฮาส์ ก็จะประมาณนี้เนาะข้างนอกกับข้างใน ข้างนอกก็จะเป็นนี้เลยอันนี้น้ำแข็งยังเหลือนะคะข้างนอก คะน้าเอาลองมาลงข้างนอก เอามาข้างนอกอย่าให้มันอับถ้ามันอับแล้วมันจะเป็น disease มันจะเป็นพวก ราน้ำค้างขึ้นอันนี้มาปล่อยให้มันโดนน้ำแข็งที่เห็นน้ำน้ำเนี่ยเม็ดเม็ดนี่น้ำแข็งนะคะ นี่เม็ดเม็ดนี่คือน้ำแข็งทั้งนั้นเลย เม็ดเม็ดน้ำแข็งทั้งนั้นเลยเขาอยู่รอดก็รอดไม่รอดก็ไปนะคะไม่เป็นไร แต่คะน้าเขาไม่ไป นี่คะน้าเขาจะอยู่กับเรา หนาวขนาดไหนนะน้ำแข็งลงเขาก็ไม่ไปแช่น้ำแข็งไปเลยเขาไม่ไป อันนี้เป็นกระเทียมเราต้องลงนะคะเราลงเราเราเพาะไว้อยู่ เราต้องเอาออกจากนี้ลงดินนะคะ เรายังไม่มีเวลาลงเนาะ เราก็ปล่อยเขาไว้แบบนี้แหละ แล้วก็พาไปดูสุดท้าย สุดท้ายที่เรา ทำคลิป บัวหิมะนะคะใครจำได้นี่มีแต่น้ำแข็งนะคะที่เห็นเนี่ยน้ำแข็ง ที่เรามาขุดบัวหิมะวันก่อนเนาะนี่ แล้วก็จะเหลืออยู่หนึ่งกอ สองกอสามกอ สี่กอห้ากอนะคะยังไม่ได้ขุดอันนี้คือลบสี่นะคะใบคือไปแล้วแต่ว่า ข้างล่างรากเขายังเหลือนะไอหัวมันยังไม่ได้ขุดกินนะคะเดี๋ยวเรามาขุดกินเนาะ ข้างนอกก็จะประมาณนี้นะคะ ใบต้องเอางุ่นใบอะไรก็ไปหมดแล้ว สวนเล็กๆของเราใบองุ่น ใบองุ่นกับใบ อันนี้เป็นต้นเกากี้ ลูกเกา ใบส้มๆเขียวๆลูกเกากี้ก็เลยแต่ก้านไม่ตายนะคะอันนี้คือพลิกใบ ใบเขาร่วงอันนี้ใบร่วงนะคะเป็นใบฤดูใบไม้ร่วงเนาะ ใบไม้ร่วงหมดแล้ว อันนี้ใบไม้ร่วงในสวนเราร่วงหมดแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ขอบคุณคนที่เข้ามาอ๋อ ยายใส่ channel พี่ใสใช่ไหมคะพี่ใสเปลี่ยนแล้วขอบคุณมากนะคะพี่ใสวันนี้มาถ่ายรอบๆให้ดูเนาะหลังจากที่ติดลบสี่นะคะพี่ก็จะประมาณนี้เนาะมีแต่น้ำแข็ง ข้างนอกก็จะประมาณนี้นะคะ อู้ ต้นนี้เรา เดี๋ยวแดดมาเขาก็จะฟื้นหรือจะไป ต้นถั่วรันเนอร์นะคะ ถั่วรันเนอร์เรา เราก็จะมี ถั่วรันเนอร์ไม่น่าไม่น่าจะฟื้นนะ ถั่วรันเนอร์เราไปแล้ว วันก่อนที่ติดลบหนึ่งยังอยู่พอติดลบสี่มาสองวันมันอยู่อาทิตย์นี้นะมันติดลบหนึ่งจนสูงสุดติดลบสี่ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ตั้งแต่หนึ่งจนถึงสี่อ่ะในเจ็ดวันนะมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้มันลงมาแล้วนะคะอุณหภูมิอุ่นขึ้นอยู่ที่หนึ่งองศา อันนี้ก็จะเป็น เป็นราสเบอร์รี่อร่อยหวานฉ่ำ ปลูกง่ายเลื้อยขึ้น ปลูกง่ายที่สุดเหมือนกันอีกอันหนึ่ง โดยที่มันง่ายก็ไม่ใส่ใจมันเนาะ <laughs> ปล่อยมันไป ฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็ปลูกยากนิดนึงเนาะต้องเอาดินมาใส่ อันนี้โรสแมรี่เราต้องจะทำให้เขาเป็นต้นใหญ่เหมือนต้นต้นไม้แบบนี้ แต่มันขึ้นช้าอยู่ เพราะมันขึ้นต้นสวยๆเราก็ตัดมันทิ้งมันหาต้นที่ถูกใจไม่ได้ตอนนี้เราอยู่สามกิ่ง สามกิ่งก็จะปล่อยให้มันขึ้นสูงๆแบบนี้ให้มันเป็นรั้ว โรสแมรี่เป็นรั้วแบบนี้มันโอเค โอเคกว่าเกากี้ตอนแรกจะใส่เกากี้แต่ปีนี้ต้องเปลี่ยนเกากี้ออกให้หมดเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะรอบๆขอบคุณพี่สายที่อยู่เป็นเพื่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเนาะ แปลงแปลงกระเทียมยังไม่ได้ทำนะคะอันนี้ทำคลิปไว้ดู ย้อนหลังด้วยนะคะ ทำคลิปไว้ดูในแต่ละปีตอนที่เรากลับไทยเราจะกลับมาดูว่าเราอยู่อังกฤษเป็นยังไง นี่ในสวนเราก็ยังโอเค ก็ไลฟ์นี้ก็สิบห้านาทีแล้วเนาะเราจะได้ไม่เกินยี่สิบนาทีนะคะเพราะว่า มันจะมันจะ record ภาพไม่ได้มันจะเก็บภาพทำคลิปไม่ได้ เราก็เลยทำเป็นไลฟ์สั้นๆดูดูใบผักแพรวเราก็โอเค ทุกอย่างก็ยังสวยงามนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ ดูให้ดู ใบบัวบกสวยมากเลยพี่สายลบหนึ่งลบสี่ ลบสี่ใบบัวบกกับ เนี่ยใบบัวบกกับ ลูกมะกรูดสวยงามอยู่โอ้ยชอบใจมากๆเลย นี่ปีนี้ภูมิใจมากเลยดูสิ ดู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 ใบ ใบบัวบกกับมะกรูดเรายังโอเคเพราะว่าผ้าห่อหนาเนาะ ผ้าห่อบางๆอันนี้เฉาไปเลย <laughs> อันนี้ผ้าห่อบางเฉาไปเลย ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยว อันนี้มันรอดอยู่มันมีข้างในบ้านเยอะ แต่ว่ามะกรูดนี่ยังอยากจะเลี้ยงอยู่นะจ๊ะ ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ ขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้สวนหลังบ้าน นี่เลย เราก็จะ ยุติการไลฟ์สดถ้าไว้ทำคลิปแค่นี้นะคะก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามาขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้สวนหลังบ้านนะคะ ใครชอบชีวิตบ้านๆใครชอบชีวิต ชีวิตบ้านๆที่อยู่ในประเทศอังกฤษเนาะ ประเทศเมืองหนาวเราจะปลูกของแบบบ้านๆแบบบ้านนอกเราได้กินไหมอะไรยังไงใครชอบสไตล์ของเราก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน ว่าคลิปหน้าสวนหลังบ้านจะพาไปชมอะไรนะคะนี่ ชอบมากเลยพี่สายดู ไว้เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะแดดส่องชอบมากเลย บ๊ายบาย